เหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบนะครับของเรื่องดราม่าของครูไพบูลย์แสงเดือนกับเมียเก่านะคุณเอ๋มิราออกมาโพสต์อะไรอีกแล้วครับออกมาบอกว่าครูไพบูลย์อย่ามาทำทรงรวยรวยอ่ะแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเอ๋บอกว่าลั่นไม่เอาลูกก็ได้เอ๋มิราของขึ้นนะโพสต์ฟาดอดีตสามีอีกแล้วนะครับไม่มีเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรหลังศาลให้จ่ายย้อนหลัง 90,000 แถมพูดต่อหน้าลูกไม่เอาลูกก็ได้ขอแค่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่นนี่เป็นประเด็นที่เขาโพสต์กันมานะฮะล่าสุด 25 มกรานะครับชาวเผือกอย่างเรานะฮะเราต้องตั้งชื่อเพจใหม่แล้วมั้งเป็นชาวเผือกชาวเผือกไทยชาวเผือกที่อยากรู้เรื่องของดาราทั้งหลายแหล่25 มกราปี 67 ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นครับเอ๋มิราโพสต์ว่ายังไงเธอลงแคปชั่นเอามาดูของฝั่งครูไพบูลย์ก่อนช่วงเช้าเนี่ยครูไพบูลย์แสงเดือนเนี่ยโพสต์รูปหน้าตัวเองด้วยใบหน้าที่สดใสพร้อมแคปชั่นว่าโสดในวัย 34 มีลูกติดอีก2 #เธอจะรับได้ไหมถ้าได้ก็ทักมานี่สั้นๆแค่นี้กลายเป็นประเด็นให้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเพราะว่ามีการออกมาโพสต์อีกหลายโพสต์เลยแต่ล่าสุดนะคนที่เขาอยากดูกันก็คืออดีตภรรยาอดีตเมียเนี่ยเอ๋มิราเนี่ยออกมาโพสต์ถึงผัวทันทีผัวเก่าขออภัยแบบถึงพริกถึงขิงเลยนะครับโพสต์ว่ายังไงบ้างเอ๋มิราออกมาโพสต์ว่าทางครูไพบูลย์เนี่ยไม่จ่ายเงินแม้ศาลจะสั่งให้มีคำให้จ่ายก็ตามโดยระบุว่าศาลน่ะให้จ่ายย้อนหลัง9 เดือนเดือนละ 90,000 ไม่มีเงินจ่ายก็ไม่พูดกันดีๆแต่กลับด่าเราต่อหน้าลูกในศาลพ่อที่แปลว่าพ่อง ตุย และทางเอ๋มิรายังกล่าวด้วยว่าอดีตสามีพูดว่าผมไม่เอาลูกไม่เอาใครไม่เอาอะไรก็ได้ขอแค่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่นซึ่งข้อความก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่เอาลูกไม่เอาใครไม่เอาอะไรก็ได้ขอแค่ไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่นโอ้อีหยังกินความคิดโอ้เขาพูดคือเอ๋นะพูดภาษาอีสานนะฮะโดยเนื้อหาหลักๆแล้วเนี่ยเอ๋เนี่ยก็ยังพูดต่อในโพสต์ต่ออีกหลายเนื้อหาเลยนะไม่ว่าจะเป็นบอกว่าลูกจะรู้สึกยังไงไม่อยากได้ลูกแล้วฟ้องเพื่อ แค่ไม่อยากจ่ายนี่นะสุดท้ายศาลให้จ่ายบอกมีเงินจ่ายปานนั้นอวดรวยคักเข้าใจคำว่าอิบหายยังล่าสุดครูไพบูลย์เนี่ยก็ออกมาโพสต์ตอบโต้เหมือนกันนะโดย เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพออกกำลังกายว่าคุณครูส่งเสียลูก นะจะหล่อ จะมีภาพลักษณ์ที่ดีสังคมจะชอบเกิดมาทั้งทีก่อกรรมดีเพื่อภายภาคหน้าผลดีจะอุปถัมภ์ค้ำชูอันนี้เป็นหนึ่งในคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์ของครูไพบูลย์นะ ซึ่งครูไพบูลย์ก็ตอบกลับครับเหมือนกันตอบกลับเหมือนกัน ความจริงกับลมปากสร้างกระแสมันคนละอย่างกันครับลูกผมส่งเสียตลอดชีวิตครับทั้งยังคอมเมนต์อีกว่าอย่าเชื่อคนชั่ว อย่าเชื่อคนชั่ว พล่ามไปเลยครับ แต่ในเวลาต่อมาครูไพบูลย์ก็ลบคอมเมนต์ดังกล่าวออกไปเรียบร้อย ล่าสุดครูไพบูลย์โต้แย้งเอ๋มิราเผยยังจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรอยู่พร้อมกับปาหลักฐานทุกอย่างออกมาให้ดู ล่าสุดนะครูไพบูลย์ได้ออกมาชี้แจงหลังจากที่เอบอกว่าครูไพบูลย์ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับโดยบอกว่าประเด็นเรื่องเมื่อวานระหว่างผมกับผู้หญิงคนนั้นคดีค่าเลี้ยงดูบุตรที่เมื่อวานเราได้มาขึ้นศาลเยาวชนจังหวัดเลยในกรณีที่ผู้หญิงคนนั้นไปโพสต์บอกสังคมว่าผมไม่ยอมจ่ายหรืออะไรต่างๆนานาผมขอพูดความจริงตรงนี้และหวังว่าท่านผู้พิพากษาในศาลท่านจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดคือความจริงคือเราทั้งสองตกลงกันแล้วเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรผมยินยอมจ่ายให้ลูกเดือนละ 10,000 บาทด้วยการฝากเข้าบัญชีของลูกเขานะจนกว่าจะอายุ 20 ปีบริบูรณ์โดยให้บุตรมีอำนาจถอนเงินในบัญชีเพียงผู้เดียวหลังจากตกลงกันเรียบร้อยศาลมีคำสั่งให้ไปเปิดบัญชีผมก็พร้อมเปิดและโอนฝากให้ลูกในวันนั้นเลยแต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ายังไม่พร้อมขอเลื่อนไปวันที่ 1 กุมภาแล้วก็มาโพสต์ว่าผมไม่ยอมจ่ายให้คนมาด่าผมแบบนี้เขาทำแบบนี้จนเคยชิน และสุดท้ายเมื่อทุกอย่างมันจบแล้วแฮชแท็ก กราบแล้วครับขอให้ผู้หญิงคนนั้นอดีตแม่ของลูกผมเลิกยุ่งกับชีวิตผมเลิกพูดถึงผม ต่างคนต่างอยู่เรื่องลูกผมเลี้ยงและดูแลได้ตลอดชีวิตหยุดพูดถึง หยุดสร้างกระแสต่างคนต่างใช้ชีวิตทำมาหากินด้วยตัวเองอย่างสุจริตชนเถอะครับ ถือว่าผมขอร้องอีกทั้งยังออกมาปาหลักฐานไว้ใต้คอมเมนต์ว่าผมฝากเงินไว้ให้ครูที่โรงเรียนสายแนน เดือนละ 5,000 ถึง 10,000 บาทเพื่อให้ลูกใช้จ่ายต่างๆรวมทั้งอาหารขนมและผมไปรับลูกหาลูกเรื่อยๆแบบนี้ผมดูแลลูกไหมครับ ลองถามที่โรงเรียนสายแนนบ้างสิคนข้างบ้านบ้างสิแล้วค่อยมาถามผม เนี่ยแหละนะฮะโอ้โหนึกว่ามันจะจบสุดท้ายก็ยังไม่จบนะครับยังมีดราม่าระหว่างครูไพบูลย์กับเมียเก่าเอ๋มิราอยู่อีกแล้วนะฮะว่าจ่ายหรือไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูฝั่งหนึ่งบอกไม่จ่ายฝั่งหนึ่งบอกจ่ายตั้งแต่วันนั้นแล้วอะ เชื่อใครไม่เชื่อใครแต่ผมอะเชียร์อาจารย์ไพบูลย์มากๆเลยครับ